วัดบ้านเด่นสะหลีศรีเมืองแกน จังหวัดเชียงใหม่ แดดแรงมากท่านผู้ชม แดดแรงมาก วันนี้มาวัดบ้านเด่นนะครับ วัดบ้านเด่นจังหวัดเชียงใหม่ วัดบ้านเด่น แดดร้อนกัน
บ้านเด่นค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่
เจ้า จะหนีตามแล้วเจ้า
อย่าลืมไปตัวเองอย่าลืมไปดูตัวเองในคลิปนะจ๊ะ
เจ้า
ดูตัวเองในคลิปด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยว มาที่วัดบ้านเด่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความงามกันนะครับว่าวันนี้จะ มีความงามอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ อันนี้เป็นเหมือนพญานาค พญานาคหรือผสมมังกรนี่แหละท่านผู้ชม เป็นศิลปะล้านนานะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเขาเรียกตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะที่ว่ากินพญานาคอะ ตัวอะไรสักอย่างนี้มีฟันด้วย ข้างบนนี้จะเป็นพญานาคนะท่านผู้ชม แต่มันจะมีตัวหนึ่งตัวอะไรเขาเรียกอะ ภาษาเหนือ จำไม่ได้เนี่ยเขากำลังกิน กินพญานาคแต่กินไม่ได้พญานาคชูหัวก่อน วันนี้อยู่วัดบ้านเด่นนะครับ อันนี้เป็นหกนก นกหัสดีลิงนะท่านผู้ชม ตัวเป็นนกแต่ว่า งาไม่ใช่งา งวง งวงเป็นช้าง <laughs> มีมีสองตัวนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำเงิน นกหัสดีลิงหาชมยากนะท่านผู้ชม ศิลปะล้านนาสวยมาก อุ้ยงามมากเลย นึกว่าอยู่เมืองสวรรค์ วันนี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ยกำลังทยอยมา มาจากหลายกลุ่มหลายหลายหลายกลุ่มหลายกลุ่มนะท่านผู้ชม ด้านโน้นจะเป็น ภูเขานะฮะภูเขาจะ เหมือนจะล้อมรอบเลยนะล้อมรอบวัดเลยนะตรงนี้เป็นภูเขาสวัสดีครับ ล้อมรอบวัดเลย ก็จะมีกรุ๊ปทัวร์มา มารถบัสรถบัสใหญ่คันนี้เลยนะรถบัสใหญ่ กำลังทยอยมานะข้างบน อันนี้ไม่ได้มาด้วยกันนะท่านผู้ชมแต่ว่า เป็นกรุ๊ปทัวร์ที่มา มาเจอกันที่นี่พอดี เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา มาดู สัตว์แปลกๆนะครับสัตว์ที่มาเป็นเทพอะฮะเป็นเทพ เป็นสัตว์ที่เป็นเทพนะท่านผู้ชม พญานกกระเวกเออ เป็นเทพนะท่านผู้ชม พญานกกระเวกอันนี้ นกกระเวก น่าจะมีเสียงใสนะนกกระเวกขึ้นชื่อว่าเสียงใสเนาะ นกกระเวกนี่นี่ปากปากของท่าน อันนี้จะเป็น ครูบาเทืองนะครับ ครูบาเทือง เป็นเกจิอาจารย์ของที่นี่นะครับครูบาเทือง ศิลปะล้านนาท่านผู้ชมดูสิสวยมากเลย สวยไหมท่านผู้ชม เนี่ย ศาลาแบบเนี้ย สวยมาก ศิลปะ นะท่านผู้ชมมณฑป มณฑปเศรษฐีนวโกฏ เราเข้าไปดูกัน อ๋อ ท่านจะมี หน้าหลายหน้านะเศรษฐีนวโกฏ เดี๋ยวท่านผู้ชม เข้าไปดูพระวิหารเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูพระวิหารกัน พระวิหารพระวิหาร อุ้ยองค์นี้องค์สวยมากเลย ครูบาเทือง ที่นี่ไม่ใช่พระวิหารมิใช่อุโบสถ ท่านเขียนไว้อย่างนั้นนะ ไม่ใช่พระวิหารและไม่ใช่อุโบสถ สวยไหมท่านผู้ชม พระองค์ใหญ่พระประธานด้านนู้นกัน โอ้มีของให้เช่าเยอะแยะเลยท่านผู้ชม มีของให้เช่าเยอะแยะเลย เครื่องเงิน เครื่องของขลังต่างๆเพชรพลอย เพชรพลอยนะท่านผู้ชม แหวน มีพระมีอะไร ให้เช่าเยอะ แล้วเรามาไหว้พระประธานกันดีกว่า นี่เป็นพระประธาน องค์ใหญ่ ข้างบนก็เขียนว่าครูบาเทืองนะท่านผู้ชม อาจจะเป็น ครูบาเทืองเป็นคนสร้างนะครับเพราะว่าท่านเป็น เจ้าอาวาสที่นี่ ศิลปะงดงามมาก ด้านนู้นก็สวยนะท่านผู้ชม เป็นรูปช้างนะครับ
ข้างบนอ่ะ
ช้างสามเสียน
แต่มันร้อนผมมาครั้งที่สามแล้วไม่ไป
ช้างสามเสียน เนี่ย
เนี่ยมัน
เราจะไปดูตรง เจดีย์กัน ตรงนี้จะมีเจดีย์เยอะ มีหลายแบบและสไตล์นะครับ จะมารวบรวมกันอยู่ไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เจดีย์ต่างๆ อากาศแดดร้อนมากท่านผู้ชม สี่โมงเย็นนะ แต่แดดร้อนร้อนร้อนมาก เนี่ย มีที่ให้ถ่ายเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชม สวยๆเท่านั้นเลย เจดีย์ทางนี้จะเป็นเหมือนเจดีย์นครพนมก็มีนะท่านผู้ชม เหมือนรวบรวม รวบรวมเจดีย์ต่างๆไว้ที่นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนั้นนะนะ ที่เห็นนะนะเนี่ย เจดีย์ต่างๆ มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับ เหมือนรวบรวมเจดีย์ของทั่วประเทศไทยมาไว้ที่นี่นะ น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าถ้าถ้าไม่ผิดนะ อันนี้ก็จะเป็นนกหัสดีลิง เป็นนกที่หายาก
กินแล้วค่ะ
อันนี้เป็นนกที่หายากนะ นกที่หายาก นกหัสดีลิง นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดู สวยทุกมุมนะท่านผู้ชม สวยทุกมุม
เอาบ่หันตัวเองนะเต้
นกหัสดีลิง สวยมาก
รอบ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 นอกได้
พี่ไฟ
ข้างในเข้าไม่ได้เพราะว่า
พี่ไฟ
เรียกสตรีเขาไม่ให้เข้า
สวยมาก สวยมาก
นี่นกหัสดีเนี่ย ตัวเป็นนกอกอกเป็นสิงห์ไงมีงวงมีงาเป็นช้างเนี่ย
มุมนี้สวย ร้อน ร้อนเท้า อันนี้จะเป็นเจดีย์รูปทรงต่างๆนะท่านผู้ชม เหมือนรวบรวมเจดีย์ทุกอย่างไว้ที่เนี้ย
เจดีย์เก้าราชการนะครับ
เจดีย์เก้าราชการนะท่านผู้ชม
ครับครับรอบได้รอบรอบรอบได้ตัวนี้ได้แต่เข้าข้างในไม่ได้
ครับผม เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆกันนะท่านผู้ชม
ร้อนเลยผมไม่ไหวแล้วครับ
ลองเดินดูรอบๆ
จะบวมก่อนละ
อันนี้ อันนี้ครูบาเทืองนะท่านผู้ชม เป็นเกจิอาจารย์ของที่นี่ เจดีย์อลังการมากท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านเดินรอบๆดูเจดีย์ว่ามีเจดีย์แบบไหนบ้าง แต่ร้อนเท้ามากเลย <laughs> ร้อนเท้ามากเลย นี่ครับท่านผู้ชม เจดีย์สวยมาก เราจะเดินเดินรอบได้ไหมเนี่ย เพราะว่าแดดมันร้อนอะร้อนเท้าอ่ะ เพราะว่าเราถอดรองเท้าไง เราจะดูถ่ายประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่เดินรอบท่านผู้ชมเพราะว่าแดดมันร้อน นี่ก็จะเป็นเทพยดา ผู้ปกปักรักษาที่นี่ แล้วก็จะมีพวกดอกมงดอกไม้นะ ดอกไม้เงินดอกไม้ทองอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม เจดีย์ บริเวณเจดีย์ตรงนี้ก็จะมีเป็นพระ พระยืนอยู่นะครับ หลายๆปางนะครับ ปางประธานพอง ปางห้ามญาติปางอะไรอย่างนี้แหละ ก็จะมีให้ชม แต่ว่าตรงนี้แดดร้อนมากเลยท่านผู้ชม ถ้าเดินไปนี้ต้อง ต้องร้อนเท้าแน่เลย อาจจะไม่ได้ไปให้ดูประมาณนี้นะ เป็นเป็นแนวทางถ้าอยากจะมาก็มาเที่ยวได้ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะท่านผู้ชม เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งท่านผู้ชม ถ้ามาเชียงใหม่ห้ามพลาดเลยนะวัดนี้ จะถ่ายมุมนี้ให้ดูท่านผู้ชม มุมนี้สวยงามมาก สวยทุกมุมท่านผู้ชม ถ่ายบรรยากาศ ในวัดนี้ให้ดู แล้วท่านเห็นแล้วท่านจะอยากจะมา <laughs> อยากจะมาตามรอยเพราะว่าสวยมาก สวยทุกมุมท่านผู้ชม ดูสิท่านผู้ชม ใครไม่มานี่เสียดายนะเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็มานะท่านผู้ชมนะ อยู่เชียงใหม่นี่เอง วัดบ้านเด่นนะท่านผู้ชม ตรงนี้มีไก่เยอะมากเลยท่านผู้ชม ไก่สวย มองเห็นไหมพระพุทธพระพระพระพุทธรูปพระศิวลี พระศิวลีอันนี้เป็นไก่ ไก่ต่างๆ คลิปนี้ก็พาท่านมาเที่ยววัดบ้านเด่นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวยงามมาก